Skincare แบรนด์ใหม่ของพี่ไอซ์ icepadie มีตัวไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวพามาดูในคลิปนี้เลยค่ะ เป็น Serum ที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะเลย ชุ่มชื้นมากเลยทุกคนแล้วเนื้อเบามาก ใครผิวแพ้ง่ายต้อง love ตัวนี้แน่นอน สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแลนติสนะคะ วันนี้ติสก็จะมาเมาท์มอยแล้วกันเนาะเกี่ยวกับ Skincare แบรนด์ใหม่ที่ติสเพิ่งได้ไปงานเปิดตัวของเขามานะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Mignone ของพี่ไอซ์ icepadie ค่ะทุกคนเดี๋ยวมาให้ดูตัวที่เขาออกมาลายแรก นี่คือแบบเข้าเรื่องเร็วไปปะไม่เคยเข้าเรื่องเร็วขนาดนี้ item ที่เขาเปิดตัวออกมามีทั้งหมดตอนนี้ สี่ ชิ้นด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะมาให้ดูว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวติสขอเล่าเกี่ยวกับแบรนด์นี้ให้ฟังสักเล็กๆน้อยๆนะคะ จากที่ไปงานเปิดตัวของเขามาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะ ในงานคือแบบ enjoy มาก ได้เจอพี่ไอซ์ด้วยนะคะ ก็คือพี่ไอซ์เหมือนมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับที่มาที่ไปของแบรนด์นี้คืออะไรทำไมถึงทำแบรนด์ Mignone ขึ้นมา แล้วก็ทำไมถึงชื่อนี้ด้วยนะ ในงานคือมีโซนให้ถ่ายรูปแบบสตูด้วยทุกคนคือแบบแสงสวยมาก เห็นแล้วอยากมีไฟสตูเป็นของตัวเองเลย ก็สำหรับชื่อแบรนด์ Mignone นะคะ meaning ก็คือพี่ไอซ์บอกว่ามาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะ มาจากคำว่า mignon ซึ่งภาษาอังกฤษมันแปลว่า small and pretty คำว่า mignon มันอาจจะดูแบบแมนไปนิดนึง พี่ไอซ์เขาก็เลยเติม A ไปข้างหลังชื่อแบรนด์นิดนึงให้มันดูเป็นแบบเป็นผู้หญิงน่ารักขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อแบรนด์ คอนเซปต์แบรนด์หลักๆของเขาเนี่ยคือพี่ไอซ์ต้องการทำ Skincare ที่เหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบ ทุกวันนี้เหมือนเราทำหลายอย่างแล้วก็มีเวลาน้อย แต่ก็อยากจะดูแลตัวเองให้สวยด้วยใช่ไหมคะ ก็เลยเหมือนอยากจะทำ Skincare ที่สามารถช่วยได้หลายปัญหาผิวในตัวเดียวนะคะ เพื่อให้ประหยัดเวลาในการใช้ Skincare จะได้เอาเวลาไปทำงานไปทำอย่างอื่น รอบนี้นะคะของแบรนด์เนี้ยเขาได้คุณหมอฟอร์ดก็คือน้องชายแท้ๆของพี่ไอซ์มาช่วยคิดแล้วก็พัฒนาสูตรด้วยนะคะ ทุกคนที่ไปงานเปิดตัวมาเขาก็จะได้ถุงแบบนี้นะคะ กลับบ้านมาด้วยซึ่งแบบน่ารักปุกปิกมากทุกคนแล้วในถุงก็จะมีกล่องกล่องก็คือน่ารักมากเอาจริงๆป้าแพ็กเกจ feel เหมือนแบบโทรศัพท์มือถือพาสเทลอะไรเงี้ย เปิดมาข้างในก็จะเป็นกล่องของเขาแบบนี้นะคะ เขามีแถมอันนี้มาให้ด้วยทุกคนขออวดนิดนึง นี่เขามีอันนี้มาให้ด้วยเป็นที่คาดผมเอาไว้คาดเวลาแบบทา Skincare ตอนกลางคืนตอนกลางวันก็ได้ น่ารักมากชอบอันนี้มากๆ แล้วก็มีกระจกด้วยค่ะทุกคน เนี่ยดูนี่ความปุ๊กปิ๊กอ่ะ อันนี้ติสไม่แน่ใจว่าเขามีขายไหมนะคะ product line แรกเขาออกมามีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ตัวแรกเลยก็จะเป็นเจลล้างหน้าสูตรน้ำนมค่ะ อันนี้เป็นเจลล้างหน้าที่มีความเวลาตีกับน้ำเป็นฟอง คือฟองมันนุ่มนิ่มละมุนมากทุกคน ล้างหน้าได้สะอาดมาก แล้วก็เขามีค่า พี เอช ที่ตรงกับผิวด้วยนะคะ ใส่สารบำรุงแล้วก็โปรตีนนมมาด้วย ช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใส ช่วยปลอบประโลมผิวด้วยนะคะทุกคน แล้วเขามีกลิ่นแบบเหมือนนมอัดเม็ดอะกลิ่นนมนม feel โยเกิร์ตโยเกิร์ตนี่นี่คือกลิ่นน่ารักมาก คือส่วนตัวติสเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากๆ เราจะค่อนข้าง concern กับ Skincare ที่มีน้ำหอม แต่ว่าตัวนี้เราลองใช้เรารู้สึกว่าน้ำหอมมันไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะยังอยู่ในระดับที่เรารับได้ คือมันอ่อนแบบอ่อนมากๆเลยทุกคน ความรู้สึกหลังจากล้างเสร็จอะคือหน้ามันไม่มีความเอียดเอียดเลย หน้ามีความแบบ นุ่มลื่นมากๆ ส่วนตัวที่สองนะคะก็จะเป็น toner อันนี้ก็ใช้เหมือน toner ทั่วไปเลย บีบใส่สำลีแล้วก็เช็ดหน้าตามปกติได้เลย ความชอบอย่างหนึ่งสำหรับติสนะของตัวนี้ก็คือปกติ toner เราจะเห็นขวดมันเป็นแต่แบบว่าเปิดฝามาแล้วเราก็เทขวดใส่มือเอาใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้มันมาเป็นหัวเดียวกับตัวเจลล้างหน้าทุกคนก็คือบีบ ใส่สำลีซึ่งเรารู้สึกว่าการมีหัวบีบอย่างเงี้ยมันสะดวกไม่ต้องมาเทแล้วกลัวหกอะตัว toner นะคะเขาก็เป็น toner ที่ช่วยเคลียร์สิ่งสกปรกบนผิวนะคะแล้วก็มีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสช่วยลดการระคายเคืองของผิวช่วยปรับสภาพผิวให้พร้อมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อๆไปค่ะคือจริงๆแล้วมันต้องบีบใส่สำลีใช่ไหมทุกคนแต่ว่าตอนที่ติดได้น้องมาทดลองใช้อะคือสำลีที่บ้านหมดพอดีวันนั้นที่ไปงานเปิดตัวคุณหมอบอกว่าถ้าสมมติว่าไม่มีสำลีอะก็สามารถใช้แทนน้ำตบได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนึงเนาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบสำลีหรือว่ากลัวสำลีบาดหน้านะคะก็สามารถใช้ตัวนี้แทนน้ำตบได้เลยตัว toner เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกลิ่นเบอร์รี่อ่อนๆเหมือนกันนะคะแต่ว่ากลิ่นน้ำหอมมันอยู่ในปริมาณที่เรารู้สึกว่าไม่น่ากลัวมากสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะส่วนตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Everyday Serum ตัวนี้ค่ะก็ตามชื่อเขาเลยเนาะก็คือ Serum ที่สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะตัวนี้ก็จะเน้นบำรุงผิวให้กระจ่างใสนะคะแล้วก็ลดเลือนความหมองคล้ำให้ความชุ่มชื้นผิวด้วยนะคะแล้วก็ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้ผิวแข็งแรงด้วยค่ะตัวนี้สารสกัดที่เป็นนางเอกของเขาเลยนะคะก็คือ Golden C ค่ะมันเป็นกลุ่มส่วนผสมที่แบบช่วยให้ผิวกระจ่างใสตัวนี้ที่ติชอบมากๆเลยนะคะคือเขาไม่มีน้ำหอมเลยค่ะอันนี้คือใครผิวแพ้ง่ายต้อง love ตัวนี้แน่นอนแต่ว่าจริงๆแล้วอะตอนไปลองที่งานเปิดตัวเขาอะเนื้อเขาจะมีเป็นเม็ด Golden C สีส้มๆด้วยนะคะมาพร้อมกับเซรั่มใสๆแต่ว่าเนี่ยติสลองใช้มาประมาณแบบ สองสาม วันแล้วทุกคนบีบยังไงน้อง Golden C ก็ยังไม่ออกมานะคะก็เลยเดี๋ยวแทรกภาพที่ติสถ่ายไว้ที่งานมาให้ดูแล้วกันเนาะว่าตัวเม็ด Golden C สีส้มๆของเขาเป็นยังไงแต่ว่าเนี่ยเนื้อสัมผัสก็คือแบบชุ่มชื้นมากเลยทุกคนแล้วเนื้อเบามากพอลงไปแล้วมันมีความแบบแทบจะเป็นน้ำเลยทุกคนเบาสบายผิวมากๆตัวสุดท้ายของเขานะคะก็จะเป็น Clear Skin Serum นะคะเป็น Serum ที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะเลยค่ะทุกคนเขาจะมีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะที่ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดการอักเสบระคายเคืองของผิวเนาะมีสารสกัดที่ช่วยลดการอุดตันของน้ำมันในผิวด้วยนะคะใครที่เป็นสิวก็จะแนะนำตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมเหมือนกันนะคะคือติซาดูในข้างกล่องอ่ะไม่เห็นน้ำหอมนะคะแต่ว่าตอนใช้แอบได้กลิ่นหอมอ่อนๆนิดนึงก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นกลิ่นของหนึ่งในสารสกัดของเขานะคะตัวนี้เขาก็จะช่วยปรับสมดุลผิวนะคะแล้วก็เสริมสร้างน้ำหล่อเลี้ยงให้ผิวคือช่วยให้ผิวอิ่มฟูเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะอันนี้เนื้อ Serum เขาจะมีความเข้มข้นกว่าตัว Everyday Serum นิดนึงค่ะทุกคนนะเดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนคือ Everyday Serum มาพอกดออกมามันจะมีความไหลลงมาเลยนะคะแต่ว่าตัว Clear Skin Serum มันจะมีความกึ่งเจลบีบมาแล้วมันมีความคงตัวแล้วก็ชุ่มชื้นมากกว่านะคะแต่ว่ามันก็ยังมีความสบายผิวอยู่นะแต่กลิ่นหอมมากเลยทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นกลิ่นใบบัวบกเนี่ยค่ะหลังจากลงไปแล้วผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำมาก ทีนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังจากการทดลองใช้กันบ้างนะคะติสก็รู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจเลยนะทุกคนเอาจริงๆอ่ะชอบตั้งแต่ไปลองเล่นในงานแล้วนะคะเนื้อ texture อะไรมันดีมากทุกคนแล้วพอได้กลับมาลองใช้ที่บ้านด้วยอ่ะก็ยิ่งรู้สึกว่าประทับใจ อันนี้สี่ตัวเขาครบ routine เลยเนาะเราติรู้สึกว่าใช้สี่ตัวต่อเนื่องกันนะก็ยังมีความสบายผิวคือไม่ได้มีความรู้สึกว่าหนักผิวหรือเหนอะหนะเลยนะคะมันเป็น Skincare ที่เราใช้เรารู้สึกดีอะติรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าใครผิวแห้งนะคะใช้สี่ตัวนี้แล้วอะก็ยังสามารถเสริม moisture เพิ่มอีกได้หรือว่าใครมี active ที่จะ add เข้ามาใน routine อีกอะติก็รู้สึกว่ายัง add เพิ่มเข้ามาได้มันไม่ได้หนักผิวจนเกินไปนะคะสองตัวที่ชอบที่สุดก็แน่นอนว่าคนผิวแพ้ง่ายอย่างเรานั้นก็ต้องชอบตัวที่เป็น Serum นะคะทั้งสองตัวเพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอมเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ Everyday Serum กับ Clear Skin Serum วันนี้ก็คือใส่เสื้อมาแบบสีเดียวกับ Everyday Serum แล้วก็คาดผมสีเดียวกับ Clear Skin เวอร์ถ้าสมมติว่าใครผิวแพ้ง่ายมากๆเราอยากทดลองใช้แค่ตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะคะติสก็แนะนำเป็นเลือกจากสองตัวนี้เนาะถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวอยากได้ Serum ที่บำรุงผิวเป็นประจำทุกวันช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะก็จะแนะนำเป็นตัว Everyday Serum ก็จะเป็นตัวที่พื้นฐานที่สุดส่วนถ้าใครมีปัญหาสิวผิวลอกแห้งแดงอะไรอย่างงี้ด้วยนะก็จะแนะนำเป็นตัว Clear Skin ค่ะเพราะว่าเขาจะช่วยปลอบประโลมผิวด้วยเลือกเป็นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือว่าจะใช้ร่วมกันทั้งคู่เลยก็ได้ค่ะแล้วก็ในส่วนของราคานะคะทุกคนราคาก็คือไม่ได้แรงมากยังอยู่ในหลักร้อยตัวเจลล้างหน้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะส่วนตัว toner หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรสี่ร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันค่ะส่วน Serum ทั้งสองตัวนะคะสี่สิบมิลลิลิตรหกร้อยเก้าสิบบาทเท่ากันเลยจริงๆก็รู้สึกว่าเป็นอีกแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่น่ารักน่าใช้มากๆแล้วที่สำคัญสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจในการทดลองใช้แบรนด์นี้ที่สุดก็คือการที่มีคุณหมอมาช่วยพัฒนาสูตรด้วยมันก็เลยเหมือนเราอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าเขาน่าจะคำนึงถึงคนที่มีผิวแพ้ง่ายมากๆอย่างเราๆนะคะไปลองกันดูได้เนาะคือติสไม่แน่ใจว่าเขาลงช่องทางออฟไลน์หรือยังนะแต่ว่าที่มีแน่ๆก็คิดว่ามีใน Shopee TikTok Shop ตอนที่ติสไปงานแล้วก็ไปลองเล่นแต่ละตัวของเขามานะคะทีมงานเขาก็มีแอบกระซิบมาว่าเดี๋ยวพี่ไอซ์จะมี product อื่นออกมาอีกนะคะติสก็เดาไว้ว่าติสคิดว่ามันยังขาดสีม่วงไปก็เลยว่าเอ้ยหรือว่าเดี๋ยวเขาอาจจะมี product ใหม่สีม่วงออกมาหรือเปล่าอันนี้คือเขาไม่ได้บอกนะนี่คือเดาเองนั่นแหละค่ะทุกคนก็เลยคิดว่า Mignone น่าจะไม่หยุดแค่ที่สี่ตัวนี้นะคะเดี๋ยวอาจจะมีตัวใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวมารอดูกันว่าที่ติสเดาไว้ว่าแพ็กเกจจะเป็นสีม่วงจะเดาถูกหรือเปล่าโอเคค่ะคลิปนี้ก็เหมือนมาเมาท์มอยเล็กๆน้อยๆสั้นๆนะคะเกี่ยวกับแบรนด์ที่ติสเพิ่งมีโอกาสได้ไปลองมาแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังมองหา Skincare แบรนด์ใหม่ใช้อยู่นะคะเผื่อใครแบบใช้ตัวเดิมนานๆแล้วเบื่อนะอยากได้ตัวแบรนด์ใหม่ๆมาลองบ้างก็ Mignone เป็นอีกแบรนด์นึงที่ติสแนะนำค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ลองตัวไหนบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะหรือว่าอยากให้ติสลองใช้ Skincare แบรนด์อะไรแล้วมารีวิวให้ทุกคนฟังก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม ไอ จี กันด้วยนะคะทุกคนช่วงนี้ก็พยายามลง ไอ จี ให้มากขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้แบบไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะคะถ้ามีคำถามอะไรก็แวะมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้หรือว่า ดี เอ็ม ไอ จี มาได้นะคะติสก็ตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุก ดี เอ็ม เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ติสก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ผมแบบเหมือนจะดีนะ แต่ก็ยัง จริงๆอะแสงตรงนี้สวยกว่านะ แต่ว่า มันจะเย็นแล้วทุกคนตอนนี้ประมาณจะห้าโมงแล้วนะคะ เนี่ยเห็นปะพอเถิบหน้าเข้ามาปุ๊บ มืดเลยจ้า